ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกำหนดหมายเลขนะครับกำหนด Input Output ให้กับ PLC นะครับ ตอนนี้เรากำหนดไป S0 S1 S2 S3 L1 L2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราโหลดเข้าไปที่ PLC มันจะไม่สามารถต่อกับ PLC มันจะไม่สามารถต่ออุปกรณ์ Input Output ได้ เพราะว่าอย่าง S0 เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาต่อกับ Input อะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมากำหนด จะคล้ายกับการเข้าไปกำหนด Symbol ใน CX Programmer นะครับ ก็มาที่ Configuration and Setup ตัวนี้นะครับ แล้วก็มา IO Map ดับเบิลคลิก IO Map ถ้าไม่เห็นตรงนี้ก็นะครับ คลิกนี่ครับ คลิกให้เจอ Built in เนี่ยนะครับ ถ้ามันซ่อนอยู่นี้ก็ Built in IO Setting คลิกนะครับ แล้วตรงช่อง variable นะครับ input bit 0 เราจะกำหนดให้เป็นตัวอะไร เราไม่ต้องไปกำหนดหมายเลขนะครับ ว่าเป็น out 100 100.0102 อันนี้ input 0เนี่ย input มีอยู่ 14 ตัว 0 ถึง 13 กำหนดตัวแปรที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนั้นผมใส่ไป S0 นะครับ S0 เป็น start นะครับ S1 เป็น stop เพราะนั้นเวลาต่ออุปกรณ์ input ของจริงก็ต่อให้ถูกตามนี้ด้วย เราใส่สวิตช์ไป 4 ตัวถูกไหมครับ S2 นี่นะครับ S3 เรามีสวิตช์อยู่ 4 ตัว output ก็มาดูนี่นะครับ อย่าไปใส่ output ต่อเลยนะครับ อันนี้มันเป็นช่องของ input output ก็เลื่อนลงมา output bit 0 ก็ดับเบิลคลิกจนเกิด drop down list ตัวนี้ก็เป็น L1 กับ L2 จะเห็นว่าไอตัวอาจจะมีตัวอื่นโผล่เข้ามา มี lamp 1ก็อาจจะเป็นจากที่เราผมเปิดโปรแกรมแล้วทดลองเขียนแล้วก็ใส่ค่าตัวแปรไว้ โดยไม่ได้ปิดโปรแกรมไป มันก็จะปรากฏอยู่นะครับ ก็ output ก็ 2 ตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่ก็มาดูนะครับ variable ตรงนี้เห็นไหมครับ variable คือตัวแปรที่เราใส่ไว้นะครับ S0 ก็เป็น input bit 0นะครับ S1 ก็เป็น input bit 1 โดยไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นหมายเลขอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใส่ ตรงนี้ใส่ก่อนก็ได้ ใส่หลังก็ได้นะครับ ใส่ก่อนก็ได้ ใส่หลังก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น มือโปรแกรมเมอร์เขาก็จะพิมพ์ตัวนี้ใส่พวก Excel ไว้นะครับ ถ้าเป็น Excel น่าจะสามารถ Copy แล้วก็นำมาวางได้เลย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ เขาก็จะเท่าที่สอบถามจากช่างของ OMRON เขาบอกว่าตรงนี้ก็จะทำใส่ตารางเป็น Excel ไว้ อย่างน้อยก็เพื่อมาดูด้วยว่ามันอะไรนะครับ การที่จะกลับไปที่ตัว ladder เมื่อกี้ก็จะอยู่ในนี่นะครับ programming POU โปรแกรมโปรแกรม0 section 0เนี่ยนะครับ ถ้าไม่จำไม่ได้ก็กลับมาดู แต่ส่วนใหญ่แล้ว เวลาเราเขียน ก็ตัวแปรพวกนี้จะขึ้นมาให้เลย ตัวแปรจะขึ้นมาอย่างตัวนี้เราไม่ได้เขียนไว้นะครับ บิตที่ 4 เราไม่ได้เขียนอะไรไว้ก็ไม่ต้องไปใส่มัน ถ้าจะลบก็แค่ดับเบิลคลิกแล้วก็อย่างเช่นลบ S3 ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ลบไปเขาก็จะหายไป ใส่เข้ามาก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อตัวแปรก็ยังอยู่ ตรงนี้คือการเข้ามาใส่นะครับ เข้ามาใส่ตัวแปรเข้ามาใส่variable ใน IO Map นะครับ เพื่อที่จะโหลดเข้า PLC แล้วก็จะมีการต่อ Input Output เข้ากับ IO unit ของ PLC นะครับจำเป็นต้องมาต่อตรงนี้ แล้วตัวแปรที่ใช้ก็จะเป็นตัวแปร global ด้วย ถ้าเป็นตัวแปร internal ตรงนี้ก็มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะ internal ก็เป็นตัวแปรภายในนะครับ